นี่เฮือนพ่อผมเลย
ชีวิตลำเค็ญคนพเนจรสู่กรุงเทพมหานครเวทีสู้อยู่กลางเมืองไทย สาวลาวตัวน้อยตาพาตาพลอยจากบ้านมาไกล หวังแค่เงินสักก้อนกลับไป ให้คนทางบ้านอยู่ดีกินดี อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันเติมหวัง ให้แม่พ่อเพิ่นพ่อได้ขี่ เหนื่อยยากบ่ท้อเพื่อวันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยีแต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเพื่อรอฝันคืนเมื่อบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้ภักดีเพื่อคนข้างหลังลำบากส่ำใด ก็ตามสร้างทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้เมื่อบ้านเฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาวให้สมหอบเอาฝันข้ามโค้งมา
จินตนาการไปด้วยสร้างอารมณ์จินตนาการไป สายตาอย่าวอกแวก สายตาจะมองตรงไหนก็มองช้าๆ
อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันเติมหวัง ให้แม่พ่อเพิ่นพ่อ ได้ขี่ เหนื่อยยากบ่ท้อเพื่อวันรอต้องทำให้ดี
acting ต้องมีลูกมือไม้อะไรต่างๆ
มีแอบร้องไห้ เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยีแต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเพื่อรอฝันคืนเมื่อบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้ภักดีเพื่อคนข้างหลังลำบากส่ำใด ก็ตามสร้างทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาวให้สมหอบเอาฝันข้ามโค้งมา
5 4 3 2แล้วก็ acting มือด้วยท่าทางต่างๆ โอ้ยอยากเอาสังกะสีออกเนาะให้เห็นแต่ฟ้าเนาะก็สิทำได้
สิไปหมางเฮือนเพิ่นจะได้เนี่ยเจ้าเป็นบ้าวะ
จำ
โอ้ย
บ่ได้เห็นเลย
<laughs> เจ้าก็ถ่ายออกใกล้ๆที่เราออกไปยืนทางเก่าพุ่นละมันเขามาเจาะแล้วมันถึงสังกะสีนั่นเด้
บ่ได้
ยาไปเบิ่งข้างฝุ่นที่ล่ะ
นี่บ่
หักดู
ก็
นะ นี่ว่า เกิดแต่ก่อนฮอหุ่นว่า
ที่มันมีรวด
เห็นบอกอุ้งอิงน่ะมีเงินบ่มีเงินหม่องสิไว้หรืออุ้งอิงน่ะ
อืม
อันนี้มัน
อืม
ลางให้ฟังเบิ่งดาวเล่า
นะ เตรียมพร้อมนะ เอาเลยนะตอนนี้หนูต้อง acting สร้างดึงอารมณ์นะให้มีอารมณ์ร่วมนะ ให้มีอารมณ์ร่วมเวลาจังหวะไหนมันเศร้าคือก้มหน้าก็ไม่ต้องก้มแรงเข้าใจไหม
ทำแค่นี้
ก้มลงมาเอานิดหน่อย นะเพราะมันเป็นเพียงอารมณ์ ไม่ต้องเอาเยอะนะ เอานะ 5 4 3โอ้ยง่วงคือบ่หันหน้ามาพี่แน่
เอาหยารอที่ละเบิ่งเดี๋ยวหยา
ได้ละเอาล่อให้แน่ล่อให้แน่
หามัน
เอาอีหลาเอากล้องไว้สิพาดัง
มันดังนั่น
เอาอย่าให้มันทางนี้วะ
เอา
ดังย้อนง่วง
เออ
เออ
อ่ะเอาเลยนะหันหน้ามาพอดีมีคนเอาหญ้าให้
เออนั่นน่ะ
เอาเลยนะหันหน้ามาตั้งใจสิ พ่อใหญ่เอาให้เองเนี่ย
เอาอีกว่ะ
เอายาให้พ่อยืนเอายาให้ง่วงนะค่อยๆให้
เอาให้ ค่อยๆให้ไปเรื่อยๆค่อยๆให้ไปเรื่อยๆยื่นอยู่หั่นละ
พ่อใหญ่ให้น้ำนะ นะ
เรื่อยๆเรื่อย
มันอยู่ในฉากคือกันเลยให้งัวนะ
เอานะตั้งใจนะพ่อจะนับแล้วนะพ่อจะ
ๆมันก็เข้าฉากกันเนาะ
แอน
นับนะ
เราต้องส่งขึ้นมาค่ะ
ว่าเขาจังไหน
ดีกว่า
ไอพ่อเล่นอยู่หันละพ่อเล่นอยู่หันละ
ขนาดที่ว่ากู้บ้านนอก
เตรียมพร้อมนะ5
อืม
4บิ้วอารมณ์ไปเรื่อยๆ5 4สายตานะระวังสายตาห้ามล็อกแรกนะ5 4 3 2
ชมเบื้องหลังนะครับการทำมิวสิกวิดีโอนะครับของน้องธิดาลาวศรีวิไล
พยายามอย่ากระพริบตาเร็วลูก
สาวบ้านนอก ขอเรือชีวิตออกจากนา
เอาแค่ปากให้มันตรงปากให้ตรง
บ่ฮู้ว่าลมแห่งโชคชะตา สิพัดสิพา ไปจังใด นอ จากนาลาทินก้มกราบลงดินกราบลาแม่พ่อยกบุญใส่หัวแล้วก้าวต่อ ผ่านตมโบกมืออะไร อยากเย็นแสนเข็นชีวิตลำเค็ญคนพเนจรสู่กรุงเทพมหานครเคยที่สู้อยู่กลางเมืองใหญ่ สาวเล่าตัวน้อยตะพาตะพอยจากบ้านมาไกล หวังแค่เงินสักก้อนกลับไป ให้คนทางบ้าน มีกินดี อยู่ในความฝัน ที่บ้านเมืองหลัง รถจักรยังทันตะมัง ให้แม่พ่อ เพิ่นพอ
มือพยายามอย่านิ่งลูก
ได้กิน เหนื่อยยากกว่าท้อ เพื่อวันรอต้องทำให้ดี
จินตนาการไปมือจินตนาการไป
มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยีแต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเพื่อรอหอบฝันคืนมาบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้ภักดีเพื่อคนข้างหลัง ลำบากสำใด ก็ตามตาม ทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากเคยฝันไว้ว่าโดนคงได้คืนมาบ้านเฮา บอกกับใจ
ใช้สองมือลูกใช้สองมือให้เป็นจินตนาการ
สู้เด้ อสาวลาวผู้คนหอบเอาฝันข้ามโค้งมา
อยากจะจับมือแบบนั้นอยาก